สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมเหรียญพระแก้วมรกตอนุสรณ์ครบรอบ 30 ปีของธนาคารศรีนครนะครับ ที่จัดสร้างในปี 2523 นะครับ ก็ 40 กว่าปีนะฮะมาแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพระแก้วมรกตแบบนี้ อันนี้คือซองของเขานะครับ นี่นะฮะซองเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ที่เป็นซองเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเขียนเนี่ยนะฮะที่ระลึกธนาคารศรีนครครบรอบ 30 ปีนะครับ 21 สิงหาคม 23 นะครับ ส่วนเหรียญก็จะเป็นรูปแบบเป็นด้านหน้าเป็นพระแก้วมรกตแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็น พระแก้วมรกตนะครับ ชื่อเต็มก็คือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับ นี่นะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นคาถาหัวใจพุทธคุณ 9 ประการนะครับ ล้อมรอบโลโก้ของธนาคารศรีนครอยู่นะครับ ก็จะแบบ เป็นการสวดไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนหลังนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีข้อความเขียนว่าอนุสรณ์ครบรอบ 30 ปี ธนาคารศรีนคร 21 สิงหาคม 2523 นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ ประตูสวัสดิโสภานะครับ ที่พระบรมมหาราชวังนะครับ อยู่ด้านตะวันออกนะครับ ก็เขาเรียกว่าประตูทองนะครับ เป็นเหรียญที่ จัดสร้างโดยมีเกจิในยุคนั้นนะครับ มากมายเลยนะครับ ก็จะประมาณสัก 19 รูปที่ ลองเอ่ยถึงดูนะครับ ก็มีหลวงปู่ดูวัดสแก หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลวงพ่อแพรนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ หลวงพ่อสำเนียงวัดเวลุวนารามนะครับ หลวงพ่อ สมภารวัดถือน้ำนะครับ หลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาครนะครับ หลวงพ่ออุตตมะวัดวิเวการามนะครับ หลวงพ่อคูณด้วยนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อวันอุตตโมนะครับ หลวงพ่อสมชัยวัดเขาสุกิมนะครับ หลวงพ่อสามวัดป่าไตรวิเวกนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับ หลวงพ่อหลิวนะฮะวัด สนามแย้นะครับ หลวงพ่อ มีวัดมารวิชัยนะครับ หลวงพ่อทองอยู่ วัดหนองพระองค์นะครับ แล้วก็หลวงพ่อไวยนะครับ เนี่ยนะครับ วัดบรมวงศ์นะฮะ เยอะเลยนะครับ เกจิในยุคนั้นโอ้โหแบบเข้มขลังมากๆนะครับ ก็เลยเป็นเหรียญที่น่าใช้นะครับ เรียกว่า พุทธคุณหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ แล้วก็จัดสร้างโดยธนาคารศรีนครด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ธนาคารไม่อยู่แล้วครับ เกิดการควบรวมหลายครั้งจนตอนนี้ก็กลายเป็นแบงก์ใหญ่น่าจะอันดับ 6 เข้าร่วมกับ TTB พวกธนาคารทหารไทย นครหลวงไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเหรียญนะครับ ขอปรับนิดนึงรู้สึกว่า โฟกัสไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับเพื่อน ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรูปพระแก้วมรกตฤดูร้อนนะครับ แล้วก็เขียนว่าเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับพระพุทธ มหามณีรัตน ปฏิมากรนะครับ แก้วมรกตในวงเล็บนะครับ ข้อความด้านหลังก็จะเขียน เนี่ยนะครับเป็นยัน หัวใจพุทธคุณ9ประการนะอสังวิสุ โลปุสะภุพะนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนะครับอสังวิสุโลปุปะภุพะนะครับ แล้วก็เป็น อนุโลมปฏิโลมนะครับสวดย้อนกลับไปมานะครับนี่คือประตูทองที่ผมบอกนะครับ ก็คือประตู สวัสดิโสภานะครับซึ่งเป็นโลโก้ของธนาคารศรีนครนะครับเนี่ยตรงนี้เขียนว่าธนาคารศรีนครจำกัดนะครับตอนนั้นยังไม่เป็นมหาชนนะ แค่จำกัดเฉยๆเนี่ย Bangkok Metropolitan นะแบงค์นะ แล้วก็มีข้อความเนี่ยครับ อนุสรณ์ครบรอบ30ปีนะธนาคารศรีนครนะปี2523นะครับ นะเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดนะครับ เท่าที่ผมส่องพบในเหรียญนะรู้สึกว่า มี2แบบนะแบบนี้ที่ผมมีจะมีเยอะกว่านะครับเนี่ยนะฮะ ตรงหอหีบนะครับ จะมีเส้นแตกลงมาเส้นหนึ่งนะฮะ เนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงบ่อมาขึ้นไปก็จะมี เนี่ยนะครับ ติ่งยื่นขึ้นไปหนึ่งนะ แล้วก็ตรงหัวเข่าตรงนี้นะครับ ก็จะมีเส้นเนี่ยนะอยู่เส้นหนึ่งบางๆนะครับเนี่ยนะคมๆเนาะ นะครับ ก็ด้านข้างนะครับรู้สึกตรงข้างเนี่ยทั้งเสียนจะมีเม็ดเห็นไหม เม็ดกลมๆอยู่หนึ่งเม็ดเล็กๆนั่นนะฮะ นี่นะครับ ก็ด้านข้างก็จะมีขีดๆแบบนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับอยู่บนพื้นนะ แล้วก็ พอผมลองดูด้านข้างนะครับเนี่ยนะฮะ พลิกประมาณเนี่ยนะครับจากตรงนี้นะ เนี่ยนะครับจะมีรอยตัดหยาบแบบหักครึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ชัดมากเลยนะครับนี่เห็นไหมหยาบๆนะไม่ละเอียดนะเป็นตัดแบบหักครึ่งนะครับ แต่ ผมมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะฮะก็ปรากฏว่า จะเหรียญนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ยนะครับเหรียญนี้จะไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมครับไม่มีรอยขีดแล้วก็มอม้าก็ ไม่ใช่เหรียญนี้ เหรียญนี้สิ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม ไม่มีนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะผิวจะแบบตรงนี้จะไม่มีรอยนะฮะเห็นไหม เนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นน่าจะเป็นคนละบล็อกกันนะฮะ แต่ด้านหยาบด้านข้างเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะฮะเนี่ยนะครับ หักหยาบเหมือนกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูหลายๆเหรียญนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจาก ที่ผมบอกก่อนนะครับว่าแต่ละเหรียญนี่ก็จะมีหมดเลยนะครับ สัก4เหรียญเนาะ คงไม่ทันละเดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราดูเบื้องต้น ขอบด้านข้างไปพร้อมกันก่อนนะครับเพื่อนๆ เอาอย่างที่ผมบอกก่อนนะ เดี๋ยวมาทำละเอียดอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเวลาหมดนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหม ขอบ ตรงเนี้ยนะ จะเหมือนกันหมดเลยนะหยาบๆนะ เนี่ยนะครับ โอเคนะครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเหรียญพระแก้วมรกตอนุสรณ์ครบรอบ30ปีธนาคารศรีนครปี2523นะครับ ที่มีทั้งหลวงปู่ดูหลวงปู่โตหลวงพ่อแพรหลวงพ่อดูหลวงพ่อเนื่องหลวงพ่อสุด หลวงพ่อคูณนะฮะและอีกหลายๆเกจิในยุคนั้นปลุกเสกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวเหรียญไปพร้อมๆกันนะครับเพิ่มเติมนะครับเมื่อ EP ก่อนผมถ่ายสั้นๆเป็นนิดนึงแล้วนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะลองเทียบคือเท่าที่ผมสังเกตเท่าที่ผมมีนะครับ สี่เหรียญเนี่ยเขาจะน่าจะบล็อกเดียวกันนะครับก็มีจุดแตกจุดอะไรต่างๆนะเหมือนกันแต่เหรียญเนี้ย จะรู้สึกว่าเรียบตึงแล้วก็รอยแตกจะน้อยกว่าเหรียญอื่นนะครับแต่รอยตัดขอบด้านข้างอะไรเนี่ยก็ยังดู เหมือนกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากสี่เหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆมาเริ่มจากดูขอบก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปเลยนะฮะ ผมสังเกตว่าประมาณ6นาฬิกานะครับของแต่ละเหรียญเนี่ย ก็จะแบบ มีลักษณะที่คล้ายกันนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับถ้าเราหัน ส่องจากด้านนี้นะครับ เนี่ยถ้าเรามาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรอยตัดแบบหยาบๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับเห็นไหม เป็นรอยตัดหยาบๆนะ ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็หักครึ่งนะ เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะเป็นหยาบๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นี่จุดที่หนึ่งนะที่ผมสังเกตเห็นนะ จากความเหมือนของเหรียญแล้วก็ ตรงห่วงเนี่ยเขาจะกลมๆนะครับเนี่ยนะ ออกกลมๆเลยนะ ถือว่าเป็นห่วงสวยและห่วงกลมๆนะครับเนี่ยนะ แล้วก็ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะ ที่สังเกตเห็นนะครับก็คือ ความเหมือนของแต่ละเหรียญนะครับก็คือ จาก 3-4 จุดนะครับเพื่อนๆเริ่มจากจุดแรกที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็คือตัวเห็นไหมครับ ตรงเส้นแตกตรงหอหีบลงมาลากจนมาถึงขอบนะฮะ นะครับ เนี่ยนะหนึ่งจุดที่ผมสังเกตเห็นนะครับ แล้วก็ ตรงด้านบนมอม้าเห็นไหมครับมีขีดขึ้นไป นั่นนะครับหนึ่งขีดนะ เห็นชัดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนิ้วเท้าขององค์พระเห็นไหมจะมีอารมณ์เหมือนเป็นเล็บนะครับเนี่ยนะ แล้วก็ผิวด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับเพื่อนตรงนี้นะ เห็นไหม พื้นเหรียญจะมีเส้นเนี่ยนะครับ นะขีดขีดขีด วิ่งแบบเฉียงประมาณ45องศาเนี่ยนะครับวิ่งไปหลายๆเส้นนะ เราขึ้นไปตรงข้างเศียรเนี่ยนะครับตรง พระมงกุฎเนี่ยนะ เห็นไหมครับจะมีจุดตรงกลางแว่นนะครับ จุดเล็กๆนะฮะเห็นไหม อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะ ต่อที่ผมสังเกตนะเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ชัดเลยนะ แล้วก็ลงมาตรง หัวเข่าตรงนี้นะครับ หาเหลี่ยมก่อนนะครับ เนี่ยนะครับจะมีเส้นทะแยงขึ้นไปจากตรงมุมหัวเข่านะครับ หนึ่งเส้นบางๆคมๆนะครับเนี่ยอยู่นะครับ 4-5 จุดเนี่ย สี่เหรียญเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแต่พอมีเหรียญนี้เหรียญหนึ่งนะครับ เขาจะแตกต่างนะ เห็นไหมฮะ ตรงหอหีบเขาไม่มีเส้นแตกลงมานะครับ ตรงมอมาก็ไม่มีเส้นวิ่งขึ้นไปเห็นไหมครับ เดี๋ยวลองเอามาสองเหรียญมาเทียบกันอย่างนี้น่าจะเห็นชัด เนี่ยนะครับหอหีบเห็นไหม อันนี้หอหีบนะครับ ไม่มีนะ มอม้าของตัวนี้เห็นไหมครับมีเส้น ขึ้นไป มอม้าของเหรียญนี้เห็นไหมครับไม่มีนะ พื้นนะครับพื้นตรงนี้ เหรียญนี้ เห็นไหมครับ พื้นเรียบตึงไม่มีเส้นเลยนะครับ แต่ของเหรียญนี้เห็นไหมครับมีเส้น เดี๋ยวนะครับ นี่มีเส้นเยอะเลยเห็นไหมครับ เม็ดจุดไข่ปลาตรง ข้างมงกุฎนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่มีนะเห็นไหมฮะ แต่หน้าตาเนี่ยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็น2บล็อกนะที่ผมเห็นนะ อันนี้ก็จะมีเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนที่มีเยอะแล้วกันนะครับสี่เหรียญเนี่ยจะเหมือนกัน เดี๋ยวลองเทียบให้ดูกับเหรียญนี้ก็แล้วกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เส้นแตกตรงหอหีบตรงมอม้าเห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนกันเลย เนี่ยนะครับ ก็ดูเหรียญนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีนะ เนี่ยนะครับจุดข้างตรงนั้นก็มี พื้นเห็นไหมมีเส้นเหมือนกันนะครับ นะฮะ ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อน เนี่ยนะครับเส้นด้านข้างนะ นี่มาดูตรงนี้ง่ายสุดนะครับเห็นไหมหอหีบมอม้า ชัดเลยนะครับ ทีนี้จบด้วยการดูด้านข้างพร้อมๆกันนะครับ ทุกเหรียญละกันนะสี่เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อนนะครับอยากจะถ่ายสัก8 นาทีนะครับจะได้ลงอัปโหลดได้นะ นี่นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวลองเอาเหรียญที่บล็อกไม่เหมือนมาเสียบใส่นะครับเข้าไปนะ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เห็นไหมฮะก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยสองเหรียญเนี่ย มีความหยาบๆเหมือนกันนะฮะตัดหักครึ่งเหมือนกันนะเห็นไหมครับ แต่เนี้ยหยาบชัดเลยนะ อันนี้คือองค์สวยนะเนี่ยฮะเนี่ยแบบเนี่ยอีกสองด้านด้านข้างนี้ก็เห็นไหมครับ ผมว่าอันเนี้ยน่าจดจำนะชัดมากนะ โอเคครับวันนี้ ก็ลากันเป็นด้วยเหรียญพระแก้วมรกตนะครับปี 2523 ของธนาคารศรีนคร 30 ปีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ